สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพามาหาปลาข่อนนะครับ เมื่อวานเกี่ยวข้าว นี่ครับปลาช่อน นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่ครับเต็มเลยครับ นี่ครับ ปลาช่อนปลาหมอ ปลากระเดิดเล็ก นี่ครับปลาข่อนครับ ดงปลาข่อน ปลาหมอปลาช่อน นี่ เยอะครับโหมาครับมาครับ มาเก็บด้วยกัน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ นี่ครับ ผลงาน หาจับปลาข่อนของเรา ได้เยอะอยู่นะครับปลาข่อน ปลากระดี่ปลาอะไรตายหมดนะครับ ตายแห้งหมด บางตัวก็ไม่เอา ทำเกล็ดยากครับ โอเคครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้า เช้าเช้า ข้าวก็เกี่ยวแล้วนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ